ตายหลีตายอีหลีเอาละครับพี่น้องครับ
พอเดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็พบกับทีมงานสุดยิ่งใหญ่อลังการเลยของเสียงอีสาน
ครับนำโดยแม่นกน้อยอุไรพรแต่ก่อนจะพบกับเสียงอีสานนะครับขั้นจังหวะสักครู่ตลกที่เดินทางมานะฮะลูกศิษย์ลูกหาหลวงตานะครับ
นะฮะ ครับผม ครับครับ
พี่โทระเชิญยิ้มครับพี่กิฟโคคูณครับ เชิญเลยนะครับ
และใครที่มาแล้วมั่งบางทีเราอาจจะมองไม่เห็น
ครับ ที่ตกค้างเมื่อคืนนี่นะ
ครับ
ที่เราไม่ได้มากันนะครับเมื่อคืนนี้นะฮะก็อยากจะอย่าคิดว่าเรามาแสดงตลกนะครับคิดซะว่าเรามาแสดงมุทิตาจิตให้กับหลวงตาครับนี่ไม่ใช่พ่อดมนะครับนี่คือสังกะรีวัดป่าปรบมือให้กับสังกะรีวัดด้วยนะครับ มันเป็นไข่วะ
พี่วัดไง
อ๋อพี่วัดอ๋อลูกพ่อดม
ลูกพ่อดมคนโต
อ๋อคนโตได้แค่นี้เหรอแล้วคนเล็กไม่สอยมะเขือแดกกันเนี่ย
ครับ สอยแดกแต่คนแรกแล้ว
โอ้โหนี่ขนาดคนโต
พี่วัดมือเป็นมือกองชวนชื่นมือกองอันดับสองของประเทศ
ครับ ครับแล้วอันดับหนึ่งอ่ะ
อันดับหนึ่งไม่มีแขนขาด
พี่โทและเชิญยิ้มพี่กิฟโคคูณครับ
อาจารย์เด๋าดอกสะเดอ
อาจารย์เด๋อดอกสะเดา
อ๋อ
เดี๋ยวขออนุญาตก่อนได้ไหมครับ
เดี๋ยวทำไมครับ
จะ กินแมงเม่า
ครับเชิญข้างบนหน้ามืดข้างล่างหน้ามืดเชิญครับอาจารย์ครับ
โอ้นี่มืดตั้งแต่เดินขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยว
ครับ
มึงจะรีบไปไหนล่ะ
ทำไม
เขาอยากกินแมงเม่าอยู่
เออ
เมื่อกี้เห็นแล้วกลัวอาจารย์เด๋อจะล้ม
<laughs>
อาจารย์เด๋อครับ
จะแดกแมงเม่าซะแล้วเอาเลยสิ
ครับ
พวกเราก็มากันแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับ
ครับ
ครับ
คือผมก็ไม่ใช่คนที่ไหนเลยครับผมก็เป็นลูกเขยพี่น้องชาวจังหวัดอุบลนี่แหละครับ
เฮ้ย
อ๋อ
จริงป่ะเนี่ย
แต่เพิ่งเป็นเมื่อคืนนี้ครับ
ทำไม
ตื่นเช้ามาไม่ใช่ลูกเขยอุบลแล้ว
เป็นลูกเขยใคร
ไอ้เฮียเนี่ยก็เป็นพม่า
อ๋อ
กลายเป็นลูกเขยย่างกุ้งไปเลยกู
ครับ
มาถึงนี่ติดเวียงจันทร์เลยเนี่ย
ครับ
ประเทศผมไปไหนอะ
อ้าวพี่เทพ
ป่าเทพเหรอ
หมดเลย
อ๋อขึ้นมาหมดเลยเหรอครับ
จุ๊บ
ตลกที่เหลือ
เมียไม่ต้องสิจุ๋ม
ครับ
ไอ้จุ๋มเมียไม่ต้อง
เอาแต่พี่เทพพอ
เอาไอ้จอย ไอ้จอยมาน้องเมียขึ้นมา
ครับ
ครับ
พี่โทและทักทายคนดูหน่อยทักทายคนดูหน่อย
หวัดดี
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ยังไง
เดี๋ยวเขาออกไม่ได้หรอก
อ๋อยังไงก็
ทักทายมันดีๆดิ
สวัสดีครับพี่น้องชาวบนที่รักทุกท่านครับ
มาแล้ว
ครับ
ผม
ป่าเทพโพงาม
อ้าวไอ้สัง้
มาแล ว
ป่าเทพ
นี่ไอ้สังก็มา
พี่จอพี่หลุย
สัง
พี่สังพี่หลุยพี่ป่าเทพครับผม
อภิลุย
ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับป่าครับ
ครับผมมาแล้วครับผมนายสังดอกสะเดาครับ
ครับยืนใกล้ๆ
มีใครเขาอยากรู้ไหมคุณเป็นใคร
ก็กลัวเขาไม่อยากรู้ไงก็เลยรีบบอกให้รู้
อ๋อ
ครับ
ต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะเมื่อกี้อาจจะมาช้าไปสักนิดนึง
ครับ ทำไมอ่ะ
ทำไม
คือไปประคองพี่เทพเยี่ยวอยู่
อ๋อพี่เทพโพงามเยี่ยวอยู่
อ๋อแค่เยี่ยวอยู่พี่ก็เลยต้องไปประคอง
แกไม่สบายยกของหนักไม่ได้
ใช
ใช่ฮะยกของหนักเลยคือแขนหรือขา
่
ครับ
แขนหรือขาครับ
ไอ้ของหนักเนี่ยหำนี่แหละครับ ผม
ทางนี้ไม่ต้องแย่งกันพูดครับทางนี้มีไม้ขายตัวละ100ครับ
โอ้โหเอามาเลย เดี๋ยวโอนให้
ก็ขอกราบส้นตีนนะครับท่านผู้มีเกียรติ
เอาแค่กราบเท้าก็พอพี่
เท้าพอ
เพราะท่านเดินมามีส้นตีน
อ๋อมีหลายตีน
ก็ขอขอบคุณมากเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันเกิดของหลวงตา
ครับ
เรามา Happy Birthday to you ดีกว่า
มาแสดงมุทิตาจิต
เขาใช้มุทิตาจิตพี่
พวกนี้มีมวย
มวยครับอาจารย์พวกนี้
พวกนี้มวย
มวยนี่พี่หลุยจะต่อยกับพี่หยองเหรอ
มีป่ะพรุ่งนี้มีป่ะ
มี
ผมอยากได้เปรียบสักคู่เนี่ย
ใครอ่ะ
ต่อยแรกต่อยใครก็ได้
อาจารย์เด๋อนี่ไง
โอ้โห
ป่าลั่นไหม
ไม่ต้องรอพรุ่งนี้ไอสัตว์มาเลย
ใจเย็น
ต้องการใช้แรงปะทะ
ครูบาอาจารย์
เดี๋ยว
ไม่ต้องหลอกไทยเดินกับกูดีกว่า
ครับ
มาสูสีกัน
สูสี
สูสี
เดินขึ้นเวทีให้รอดเถอะ
สองคนที่ต่อยกันไม่รู้ใครตายก่อน
ใช่ครับ
คุณมั่นใจไหมคุณจะชกกับคุณหยองเนี่ย
ผมมั่นใจอยู่แล้วเพราะเขาเดิมพันกันไว้เยอะด้วย
เหรออย่างนี้เอาอยู่ไหม
ก็เอากูตาย
เชิงนี่กูต้องยกให้ไอ้หยองมันนะ
เอากูเล่นไอ้หลุย
เขาเป็นอดีตนักมวย
ถ้าว่าความบ้านี่กูยก
ผมก็เล่นหยองนะผมเล่นหยอง
ไอ้ดูลีลาการชกมวยก่อนลีลา
ไหว้ครูให้ดูหน่อย
ไหว้ครูด้วยลีลาเอาหมวกออกเอาหมวกออกเอาหมวกออก
อย่าแย่ง
ไหว้ครู
ด้วย
อ่ะพี่หลุยไหว้ด้วย
ไอ้หลุยไหว้ด้วย
อ่ะพี่หลุยไหว้ด้วย
ถอดหมวก
เอาละครับมาพบกับมวยคู่เอกนะครับ ระหว่างคุณหลุย
เลยจอยเดี๋ยวก็จับตีหน้าแตกหรอกมึง
ดูการไหว้ครูของ มุมน้ำเงินนะครับ
กลัวไม่ต้องลงไปใกล้ๆตรงนั้นเดี๋ยวไปโดนส้นตีนเขาเข้า
แม่ไม้บอกไว้
คุณหลุยนี่ฝ่ายแดงนะครับ
ครับ
หลุยทำอะไรอ่ะ
ไปเดินหาพ่อมึงเลยนะ
ไอ้หลุยลูดเชือก
รูดเชือกยาวไป
ลูดใกล้ๆเฮียเลยสนามแล้ว และชมการไหว้ครูของนักมวยทั้งสองฝ่าย
ทำอะไรอ่ะนี่หยองทำอะไร
ไหว้ครู
ไหว้ครู
อันนี้หาแมงเม่าก
วาดอะไรวะ
หากวาดแมงเม่า
โอ้โหอัคระกวาดอัคระ
ระหว่างหยองช่องเม็กนะครับกับหลุยลังแค
ไม่ใช่
อย่าไปอำเขา
หลุยก็มาที่ครับ
ต้องบอกชื่อเขาส่วนฝ่ายแดงการไหว้ครู
ตลกหน่อยครับไหว้แบบตลกหน่อย
โอ้มีไหว้แบบตลกด้วย
เดี๋ยว
ไหว้ครูแม่งยังบังคับให้ตลกอีก มันกดดันเกินไปแล้ว
มวยตลกมวยตลกไหว้ต่อไหว้ต่อเดี๋ยวตัดคะแนนนะครับไหว้ต่อครับ ไหว้ต่อ
ดูนี่ดูนี่
เดี๋ยว
นี่บรมครูบรมครู
เดี๋ยว
เฮ้ย
เอาเขาด้วย
กูรู้แล้ว
เอาเขาด้วย
ท่านี้เรียกท่าอะไรรู้ไหม
ท่าอะไร
ล่อนกัญชา
ร่อนของเก่าร่อนทอง
ล่อนของเก่า
ปล่อยเด็กมันเถอะปล่อยเด็กมันเถอะ
เขาอยากโชว์
ช่วยยกหน่อยยกไม่ช่วย
ไอ้ตอนนั่งไปอ่ะ
เดี๋ยวเอางี้ดีกว่านะครับ
พรุ่งนี้เจอกันแล้วกัน
ไว้รอพรุ่งนี้ดีกว่า
เอางี้ดีกว่าพี่เด๋อกับพี่เทพเนี่ยใครเป็นต่ออ่ะ
ฮะ
ใครเป็นต่อดูในสายตา
ไม่มีใครเป็นต่อดูสภาพถ้าต่อยแล้วเป็นตายทั้งคู่ฮะ
เอางี้ใครเป็นลมใครเป็นลมก่อนดีกว่า
กลัวพี่เด๋อกลัวพี่เด๋อ
เอ้ยพี่เทพพี่เทพพี่เทพ
พี่เด๋อ
ใครพี่ว่าใคร
เอางี้
เทพ
เขาเถียงกันเอาต่อยเขาดูเลย
แล้วมันเรื่องอะไรมาต่อยกัน
จะมายุให้คนแก่ตีกันเหรอไอ้นี่นะครับเป็นพรุ่งนี้แล้วกันเจอกัน
พรุ่งนี้ครับ
นะครับ
พรุ่งนี้ยังมี
แล้วไอ้นั่นน่ะเอาไม่พูดอะไรมึงเขมรเขมรน่ะ
คุณดูตรงไหนว่าเขมร
เอาอีกแล้ว
อะไรขึ้นมาต้องพูดด้วยใช่ไหม
เข้าตับแล้ว
อย่าให้พูดเยอะเขาพูดได้แค่3 คำ
อะไรพูดว่า
ซิมซิมซิม
ไม่ต้องเล่นกันมุกไม่ต้องเล่น
ไม่ต้องเล่นผมตั้งใจจะเล่นมุกนี้พอดีเลย
ชิบหายแล้ว
ไม่ต้องเล่นกันแล้วงั้น
ไปเล่นกันแล้ว
ไม่ใช่เขมรแล้วอยู่ที่ไหนบ้านอยู่ที่ไหน
ผมเป็นคนกรุงเทพ
โอ้อยู่แถวไหน
อยู่อำเภอราชบุรณะ
แล้วเคยย้ายไปอยู่อนุสาวรีย์ไหม
อีผมอยู่แต่ซอยอารี
โอ้มึงไม่ใช่เขมร
คนกรุงเทพอยู่ใกล้กับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
อ๋อเห็นว่า
ใกล้กันบ้าน
เห็นบอกเอาเมียมาด้วยไม่ใช่เหรอฮะ
เอาเมียมาป่ะ
มาป่ะ
เอาแล้วก็มานี่ครับ
เริ่ม
ที่วัดนั่นแหละ
เมียชื่ออะไรเมียชื่ออะไร
พาเมียมาหรือเปล่า
พามา
เมียมีชื่ออะไรฮะ
เป็นนักร้องสาวเสียงกำมะหยี่
ชื่ออะไรฮะ
โสเพณีศรีสำเพ็งครับ
ชื่อดีนี่ชื่อดี
ชื่อเล่นมี
ชื่อเล่น
น้องกะหรี่
เมียเป็นกะรี
ครับ
ผมดูแล้วเขมรแน่ๆแล้วครับ
อีเขมรในที่ไหนหรอ
แล้วคุณชื่ออะไรคะ
ผมก็เป็นนักร้องสาวเสียงนักร้องหนุ่มเสียงดี
นักร้องสาว
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรฮะ
ทรพีเนรคุณ
หน้าครบซะเหลือเกิน
เจ้าของผลงานเพลงไอ้หนุ่มเสงเคงเนี่ยนะ
ใช่แล้ว
พี่เทพอย่าเพิ่งลงนะพี่เทพ
ทำไม
เดี๋ยวไปหาฝรั่งมาให้
ก็พรุ่งนี้ก็จะเป็น
มวย
ก็จะเป็นมวย
ครับ
วันนี้ก็แค่ขึ้นมาพอหอมปากหอมคอว่า
พรุ่งนี้พี่โทแล้วมาตรงนี้มาตรงนี้
เพราะการแสดงที่น่าสนใจยังรอเราอยู่เยอะ
ครับ
ครับเขาอะไรนะอ๋อ
อะไร
The four the four the four the five
เฮ้ยเขาพูดได้เหรอ
ทำได้ทำได้อาจารย์จับเลยจับเลย
มึงยังเล่นกันอยู่เหรอไอ้
เขาขอมา
เอาขอมา
เรามาถึงอุบลแล้ว
โอ้
โหหลุดหลุด พี่
ตบได้กูตบแล้ว
นี่
มุกนี้ผมไม่เคยเล่น
เวลาเล่นเขาต้องมีของปลอมมา แล้วมาทำอย่างนี้
ก็ถามก่อนดิ
เดี๋ยว
โอ้โห
โอ้โหดูดิ
แล้วดึงซะจริงจังเลย
หมดเลย ดูพี่เด๋ออ้าวดูซิไปดึงหมอยหมาหมดเลย
ปล่อยไฟ
กูว่ามาถึงอุบลแล้วมาอวยพรแบบภาษาอีสานให้เขาแต่ละคนแต่ละคนดีกว่า
เอาเรื่อง
ใช่ไหม
เริ่มจากใครอ่ะ
ป่าเทพเอาเป็นกรใช่ไหมต่อกันใช่ไหม
ไม่ต้องต่อกันก็ได้
เอาเข้าแถวได้ไหม
เข้าแถวก็เลย
ทีละคนใครขึ้นก่อนอ่ะพี่หลุย
พูดภาษาอีสานด้วยนะ
เอาภาษาอีสานผมอยู่หัวได้ไหมภาษาอีสาน
ใช่มันคนอีสานให้มันอยู่หัว
โอ้โห
อวยพรเขาก่อน
ภาษาอีสานหนักเลย
เข้าเลี้ยงไอ้เชษอยู่หัวเหรอกูอยู่ท้ายเผื่อไม่ถึงกู
ไอ้มึงคิดเหมือนกูเลยอะ
อวยพรพี่น้องอุบลใช่ไหม
ใช่
เป็นภาษาอีสาน
ภาษาอีสาน
ภาษาอีสานเริ่มจากคุณก่อน
คนนนทบุรี
สุขขีมันเสมอมันคือเก่านะพี่น้องเนาะมาเมื่อนี้พี่น้องเศร้าบนขอมีความสุขอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮีเด้อพี่น้องเด้อ
เฮียพูดได้เอายาวเลย
โอ้โหพูดซะเยอะแล้วแล้วคนอื่นล่ะ
กระแซงแม่
เป็นกรนะบ่าเนี่ย
ไม่ต้องกรก็ได้
ไม่ต้องกรไม่ต้องกร
อ๋อเอาเป็นบานพับเอา
แต่เป็นภาษาอีสานโอ้โหนี่ที่นี่พวกเรามีแต่ชอบตลกแมงเม่าชอบพวกเราดูเลย
ครับ
ฮะ
ทำไมไม่ฟังบานพับเขามั่งมีแต่กรคุณนี่ครับเขาบานพับเขากำลังจะหาไอ้คุณเชษนี่ไงเนี่ย
ทำไมอาจารย์ทำไม
ก่อนอื่นผมก็ขอกราบง่ามตีนเด้อท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเด้อครับผม
ไอ้ภาษาอีสานมีง่ามตีนด้วยเหรอครับ
มีที่คล้ายๆง่ามขานี่แหละฮะ
ครับ
นะครับก็ขอให้สุภูสุคนมีความสุขนะครับในเยื่อให้มีความเดือดร้อนหังหยังมีหยังก็กินไปยังสั้นละครับนะครับ
โอเค
นะครับขอให้มีความสุขหำใหญ่ๆแล้วก็จิ้มใหญ่ๆเด้อ
เดี๋ยวประธานโทษนะคะคือเราเป็นผู้หญิงคนเดียวไอ้เราก็ไม่รู้ไม่ได้อยู่ภาคอีสานเลย
ยังไง
ไอ้หำเนี่ยมันแปลว่ายังไงคะ
หำหน้าตาเป็นยังไงครับ
น้องไม่เคยเห็นหน้าตามันเป็นยังไง
หำนี่ที่ทำพวกมึงเกิดมานี่แหละไอ้หำเนี่ย
มาไปข้างหลังเดี๋ยวให้ดู
มันเป็นไม้ล้มลุก
ทีนี้เด๋อพูดภาษาอีสานนะ
อีสานพูดอีสาน
พูดอีสาน
อีสาน
อีสาน
อาจารย์
อย่าไปตลกกับเขา
ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮี่
เอาไปแล้ววันนี้ผมว่าแล้ว
ยืมได้ยืมหน่อยสิ
ไม่ได้ไม่ได้ของแค่ของมันแล้วก็มีหำของมีหำใหญ่จิ๋มใหญ่แล้วด้วยพี่เด๋อไม่ได้แล้ว
ขอให้มังให้มีเป็นเศรษฐีน้อยๆให้อยู่มีอายุวันโน
สุโขพลัง
สุขังพะโล
ขังพะโล
พี่หยองไม่บอกข้างหลัง
คุณต่อ
พี่สังพี่สัง
เขาจะได้เหรอ
อ้อยบองโปนโกนจาวานอเนียงกรบเนียงบานไงนะ
อีสาน
อีสานนี่แหละอีสาน
ไอ้นั่นอะไรเดี๋ยว
เธอซีรัวซีนะเอ้ย
ไอ้เหี้ยพูดไม่เผื่อกูเลยเนี่ยกูก็พยายามจำสำเนียงเขาอยู่ไอ้สัตว์ที่สึกมาเปลี่ยนสำเนียงซะงั้นกูกำลังฟังเขาอยู่เนี่ยไอ้เว้น
ภาษาอีสานดิ
เอาอีสานดิ
อีสานถูกแล้ว
นี่มันเขมรพี่
อีสานใต้
ฮะ
บองโปนโกนเจ้าไงนะก็
อีสานนี่มันเขมร
เอาพูดเลยดีกว่างั้น ก็เขมรก็อีสานใต้ไงบ้าน
ออกเขาอีสานใต้
เอาอีสานใต้
เออ
แล้วอีสานเหนือ
อีสานเหนือก็อ้อยบองโอนเจ้า
เหมือนกัน
โกนเจ้า เจ้า
ภาษาใต้
โกนเจ้าพรื้เนี่ยแหม
อันนั้นภาษาใต้
โคตรเมีย
นี่เอาดีๆเดี๋ยวพระถีผัวหลุดเอาพูดดีๆเพราะกูต้องต่อมึงเนี่ยไอ้เวน เอาดี
เอาให้ดีๆเอาให้ดีๆจังหน่อย
ดีๆ
ให้พี่น้องสู้ผู้สู้คน
พูดได้ ก็พูดได้เนี่ย
โอ้โห
พูดได้
ก็พูดได้
ก็ลองดูว่าคุณจะเชื่อผมไหมอย่างเงี้ย
เมื่อกี้คุณทำอะไรคะคุณกระลอก
ไอ้ห่าหัวอะไรว่าตบแล้วฮา
เฮ้ย
จริงป่ะ
เฮ้ยจริงอ่ะ
เมื่อกี้ไม่ได้ยินเลย
ก็เนี่ยลองตบมึงเนี่ย
เฮ้ย
เงียบเงียบลองหัวพี่สังนี่
โอ้โหอะไรนะคะ
ฮาจริงเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้กูตบจะฮาเหมือนมึงไหม
ไม่รู้ว่าอยู่ที่มือหรืออยู่ที่หัวมึงก็ลองดูดิแต่ถ้ามึงตบแล้วฮาแสดงว่าอยู่ที่หัว
อันนี้ผมขอโทษนะผมไม่เคยเอาแว่นออกดีกว่าเดี๋ยวผมตบไม่ถนัด
หาเปล่าเอาให้หา
ก็อันนี้ไม่รู้ผมต้องลองดู
ต้องลองดูก่อนต้องลองดูก่อน
ต้องมั่นใจนะว่าฮานะ
งั้นเดี๋ยวเงียบๆนะปลดเงียบ
ๆโอเคเงียบๆ
อย่านะ
พี่หลุยลอง
โอ้ยเดี๋ยวกันแป๊กเอาใหม่ลบ
เอาเสียงดังๆ
เมื่อกี้มันแป๊ก เอา
แป๊กอีกแล้วอันนี้ถ้ามึงแป๊กอีกทีลองเปลี่ยนหัวดูหลุย
อาจารย์เด๋อ พี่สังมายืนนี่ถูกแล้วเมื่อกี้อาจจะแป๊กเดี๋ยวให้ป๋าเทพตบป๋าเทพตบป๋าเทพตบหาเนี่ยหันหน้าไป หันหน้า
เอาหัวผมเป็นที่พิสูจน์เหรอ
โอเค
ลองดิหาไหม อุ้ย
โอ้ทำไมมือเขากัน
สองปักก็ยังไม่หายอีก
ขอตบทีหนึ่ง
อะไรต้องเอาหัวผมเป็นที่ประลองฮาเลยเนี่ย
ทีเดียวทีเดียว
ลองดู
ยียับจินาพลอยบองโปนกลเจ้าอเนาะเนียง
ปร่างกระโปรงไปโปงทีเดียว
ขมาทายกบาลมอยกี่ไว้ซะนี่ ไอ้นั่นหลบเอา
หลบสองที
หลบที หาไหม
โอ้
เฮ้ยไม่ขำแล้วไม่ได้เป็น
โอ้ยก็หาให้เขาหน่อยเถอะ
เขาจะ
ขอให้พ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สู้คนได้
มึงเอาด้วยเหรอ
กูไม่รู้กูเห็นไปเลย
ไม่เอาเดี๋ยวเคลียร์ให้กูก่อนดีกว่า
อะไร
เนี่ยดึงกูขาดเนี่ยใครจะรับผิดชอบ
อาปาเทพต่อ
เอาไปแล้ว
ทำไมเหรอ
เนี่ย
ไม่รู้ผมกูไม่มีขน
เขาเรียกเขา
จังไรแมน ไม่มีขน
ไม่มีขน ขนอัปรีนะถ้าคนไม่มีขนเนี่ย
อ่ะผมว่าตอนนี้ได้เวลาของเสียงอีสานแล้วนะครับ
เพราะยังมี
มี
ศิลปินอีกสองท่านแค่นั้นเอง
น้องมดกับน้ำผึ้งร้องไหม
พวกเราก็ขึ้นมามั่วๆอย่างนี้แหละครับ
ร้องมาเลย
มีความสุขกัน
ไม่คือวันนี้จะมั่วอย่างเงี้ยป๋าแต่ถ้าพรุ่งนี้นะ
มั่วกว่านี้
ไม่พรุ่งนี้
ครับ
สามารถพยัคฆ์อรุณบอกว่า มวยที่ต่อยกันต่อยกันเอาจริงเอาจังนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมาเล่นกัน
ไม่
อาจจะมีเล่นระหว่างคุณหยองกับคุณหลุย
เวที
ไม่เล่น
คุณหลุยก็เอากันจริงนะ
เขาไม่เล่นนะ
ผมอัดฉีดตัวเอง50,000นะ
โอ้โหนี่คุณหลุยอยู่ฝ่ายแดงนะ ส่วนคุณหยองอยู่ฝ่ายเหลือง
น้ำเงิน
เอาน้ำเงิน
ฝ่ายน้ำเงิน
โอ้ยบักขาม
มวยบ้านพ่อ
แล้วเวทีอยู่ที่ไหนเวที
เดี๋ยวเวทีมาตั้งพรุ่งนี้มาตั้ง
มวลมหาประชาชนผู้รัก
เวทีอยู่ที่นี่
เดี๋ยวนี้ใจเย็นโอ้
พรุ่งนี้มีมวยนะต่อยกันจริงๆนะครับ
ครับผม
ไม่ใช่ต่อยเล่นๆนะต่อยจริงๆนะครับ
ต่อยเอาชนะเลยนะครับ เพราะว่ามวยจากสามารถพยัคฆ์อรุณนี่นำทีมมา แล้วมาชกกับนักมวยเมืองอุบล
ต่อยกับค่ายหนึ่งชัยวัฒน์ฮะ
สุรินทร์ศรีสะเกษ
มวยอุบลเนี่ยแหละครับค่ายใหญ่เลยนะฮะ
ครับ ครับผม
เรียนเชิญหน่อย
ก็ขอประกาศประชาสัมพันธ์นะครับ พี่น้องมวลมหาประชาชนผู้รักชาติรักแผ่นดินทั้งหลาย
อ้าวไอ้เหี้ย
ที่ได้ร่วมต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหลเราจะต่อสู้ต่อไปจนกว่าจะได้รับชัยชนะครับพี่น้อง
พี่สังบักสันดานเขาลืมไปหมดแล้ว
อ่ะพอหอมปากหอมคอนะครับ ก่อนที่
เดี๋ยว
เฮ้ยอะไรอีกอะ
อ๋ออุ้ยพี่จิ้ม
เดี๋ยวจะมี
พานักร้องมาเหรอ
เดี๋ยวจะมาร้องเพลงคนละเพลงกับน้องพึ่งนะครับ เป็นเพลงที่มีความหมายที่ดี
ดีมาก
นะครับ แล้วเราก็ค่อยลงพร้อมกันนะครับโอเคครับผมสองเพลงนะครับ
เพลงถวายหลวงตา
ครับผมถวายแม่เจิ้นด้วยนะเราวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ
ถูกต้องครับ
ขอบคุณครับใครปรบมือขอให้รวยรวยรวยนะครับ
แล้วคุณน้ำพึ่งล่ะ
กำลังมาแล้วฮะ
อ๋อกำลังมาแล้ว
กำลังมาก็ร้องเพลงถวายเหมือนกันนะครับ
ครับผม
งานเพลงนี้เลย เดี๋ยวให้เขาประกาศเองแล้วกันเพลง
น่าฟังมากน่าฟังมาก
เข้ามาใครฮะเข้ามาใครอ๋อบริการ
โอ้บริการเขาเหรอ
บริการครับโอ้โห
สวัสดีครับ
เดี๋ยวก็ดูบริการสะดุดไอ้เนี่ยล้ม
ดูบริการ
แม่
อะไรเนี่ย
บริการเดินดีๆนะคะ เดินดีๆ
ประคองดีๆ
ไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรใส่กระเป๋ามา
อย่าให้รู้ว่าข้างในเป็นหมูทอดกระเทียมพริกไทยอะไรไม่เอานะ
ทุเรียนครับ
อ๋อทุเรียน
เพราะว่าหัวหน้าผมชอบกินทุเรียน
อ๋อ
หัวหน้าน้องพึ่งหัวหน้าน้องพึ่ง
แต่นี่เวทีนกน้อย
ไอ้ทุเรียนที่
เมื่อกี้ก็กินมาเดี๋ยวพี่มดลองดูนะคะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อนักร้องสาวอะไรปากเหม็นชิบหาย
ที่เอามานี่เป็นเม็ดหรือเป็นภูหรือว่าเป็นไงฮะ
เป็นคล้ายๆสองกีบคล้ายๆส้มนี่แหละ
อ๋อคล้ายๆแบบ
ทุเรียนสองกีบ
สองกีบ
สองภู
สองกีบมันหลีบหำลุง
เขาเรียก
กีบนึงนี่ใหญ่ไหมกีบนึงใหญ่ไหมลูก
ไอ้เหี้ยก็สงสัยจัง
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ใหญ่เท่าหน้ามึงนั่นแหละ
อ๋อทุเรียนแคะด้วยทั้งนั้น
ครับ
ทุเรียนผู้รับแล
ไอ้สังเอาแค่ตัวเมียมึงป่ะเนี่ยอมป่ะ
ใครว่า
เมียมึงบอกยังไม่ได้จ่ายค่าตัวอะไรเท่าไหร่
ยีรู้ตรงไหน
มึงเคลียร์ให้ดีนะ
อ่ะน้องพึ่งบึง 3,000 ครับ
ค่ะ
ร้องเพลงถวาย
เพลงนี้นะคะ
ครับ
แม่เจิ้นได้รับมอบหมายให้พึ่งร้อง
แม่ชีเจิ้นแห่งวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์
แรงใจ
ชื่อเพลงอะไรนะ
ขอเป็นแรงใจ
ขอเป็นแรงใจ
ฝันให้ไกลใจเกินร้อยคอยวันที่ตั้งท่า
ลาวปลอม
อย่ารอวาสนาบ่งอมือเข่าเบาบ่งอเข่าให้นั่งมองข้างซ้ายนั้นแม่นน้องหัวแม่นพี่ที่เคียงขวัญหวนไปถึงการไกลอย่าเพิ่งพายสิมาช่วยบัดหาสวยยังมีน้องชะฮิฮิฮิ
วัสวัสแซม
ชะ
ฮิปฮิปวัสพี่จอนไม่ต้องเต้นรำคาญตูดยืนเฉยๆพอนะ
อยู่ห่างเพียงไรถ้าเราตั้งใจไม่ไกลสุดกูเกิดมาเพื่อสู้ฉันจะอยู่
อย่ามาเมียมาด้วยอย่าไปที่อื่น
อุปสรรคนานาฉันรู้หรอกนะเราต้องเจอรู้ไว้
อ๋อไม่เป็นไรเขาเอาผัวมาด้วยเหมือนกัน
ว่าฉัน พร้อมทุกกรณีน้ำตารินรินพร้อมกันทุกเมื่อกัดก้อนเกลือเจ็บพร้อมก็ยอมพลีใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อเมื่อใดเห็นพี่ทอกินเหล้านางเงาหน้าเศร้าๆละคือดังสับสนอย่าแค่สายตาคนที่กลมองว่างเยยโอ้อกเอ๋ยพี่สำน้ำพลอยโอ้อกเอ๋ยพี่สำน้ำพลอยอยากเอาก็ยังมีน้องอีกคนจงทั้งแบ่งเอาแรงใจให้อยู่ขอพี่ได้รับรู้
คนอมตังเมียเป็นอีกคน
จนของพี่เคียงไกลกองนุ่นยามชายหนุ่มชวนแซ่จีเดมือดึงอาย
โอ้ยบักสัง
ปัญหามากมายชนร้ายชะกันช่างมันเราสู้ใครใครลบหลู่เราจนเขาคนช่างเขาไม่เกี่ยวมือสามสู้ทุกยามมีเพียงเราตั้งใจสู้เขาเหมือนนกน้อยกำลังพอตัวแต่ลำเพ็ญจะเป็นละขวัญใจคนจนแดดก็ทนฝนเปียกจนตามัวอย่ากลัวพี่อย่ากลัวเธอเถิดทุ่มหัวเป็นแรงใจขอเพียงได้แรงใจยิ่งใหญ่ขอเพียงได้แรงใจยิ่งใหญ่ต้องแรงใจพร้อมอย่ายอมแพ้ต่อมันหากพี่นั้นขาดที่ละทิ้งยิ่งคือแรงใจหากพี่ชายประไม้มาหากพี่ชายบ่ไม้ บาง
จบยัง
ยังไม่จบค่ะ
น้องน้ำพึ่งบึงสัมพันธ์นะครับ นี่คือสังกะรีวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือที่มอบให้นะคะ
เนื่องด้วยวันนี้ ครับเป็นวันอายุวัฒนมงคล
ค่ะ
ของหลวงตาสินทรัพย์จรณธรรมโม
ค่ะ
หรือว่าพระสิ้นคิด
ครับ
ที่กำลังดังเป็นพลุอยู่ในขณะนี้ เรื่องรถซีรีส์7
ค่ะ
ผมก็ได้กล่าวไปแล้วว่า แล้วแต่มุมมองแต่ละท่าน
ครับ
ท่านไม่รู้ กรุณาใช้วิจารณญาณ
ค่ะ
ก่อนที่จะมีข้อมูลอะไรนั้น พยายามสืบเสาะดูก่อนว่า สิ่งที่หลวงตาได้รับจากลูกศิษย์นั้น มันผิดข้อพระธรรมวินัยหรือเปล่า
ใช่
หลวงตาไม่ได้ซื้อเอง แต่ลูกศิษย์หลายๆคนรวบรวม
ครับ
ปัจจัย
ช่วยไม่ได้ลูกศิษย์เขามีตังค์อ่ะปะโถ
อย่าไปพูดแบบนั้นเดี๋ยวเป็นการเหมือนที่พี่พูดไง
เขาอยากทำบุญเขาอยากให้หลวงตานั่งรถดีๆเขานับถือทำไมมันต้อง
เนี่ยเวลาพี่ให้ข่าวพี่ก็มีอารมณ์แบบหยองนี่แหละ
ใช่
ผมต้องพูดอย่างนี้นะมันไม่เหมาะสมอยู่แล้ว
ครับ
แล้วอะไรเหมาะสม
บีเอ็มได้ยังไงไม่เหมาะสมหรอกอย่างหลวงตา ราคาแค่7 ล้านมันต้องคันละ50 ล้านถึงจะเหมาะสม
มึงก็ซื้อสิ
มึงซื้อดิ
อ้าวไอ้เฮียพูดอย่างนี้
50 บาทยังไม่มีเลย
มันไม่เหมาะสมกับหลวงตา
ไม่เขาบอกว่าถ้าออกความเห็นก็ต้องออกตังค์ด้วย
ไม่แล้วจริง ๆ แล้วคนเรามันก็มีอยู่สองแง่
สองแง่สองแง่
สองแง่ ชอบกับไม่ชอบ
ใช่ค่ะ
ชอบก็ชม ไม่ชอบก็ด่า
ใช่
และบางทีก็มีอีกสองแง่เหมือนกัน
คือ
พอใจกับไม่พอใจ
โอ้
ก็มีสองแง่เหมือนกัน
ครับ
อิจฉากับสาธุ
ครับ
นี่แหละคนเราจริง ๆแล้ว ความคิดนี่แหละ มันเป็นมารที่ทำให้เราเนี่ยมีทุกข์
อืม
จริง ๆ แล้วผมมาอยู่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยผมมาทำลายตัวตนนะ ผมไม่ใช่ชูศรีเชิญยิ้มแล้วนะ
ทำลายตัวตน
ชูศรีเชิญยิ้มได้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว
เขามาอยู่ช่องเม็กเขาชื่อบักแหล่
ครับ บักแหล่หรือว่าหยองช่องเม็ก หรือว่าหยองผัวกะลี
ครับ
เอ้ยหยองสังกะลี
อ๋อเขามาอยู่วัดนี่มาเป็นผัวกะหรี่แล้วครับ
ครับ
สังกะลีสังกะลี
สังกะลีไอ้เหี้ยไปโฆษณา
ทำไม
ไปโฆษณาหลังตลาดช่องเม็ก
ว่าไงพี่
ช่วงกะหรี่นอนหลับอะคิดดูเลย
อ๋อ
เขาไปเพื่อปลงหรือเปล่า
กะหรี่ปั๊บ
อ๋อกะหรี่ปั๊บ
ขายกะหรี่ปั๊บ
แล้วก็จะประชาสัมพันธ์ในวันพรุ่งนี้ด้วยพี่
มีมวยมีมวย
พรุ่งนี้มีมวย
18 คู่
ครับ
18 คู่ด้วยกันนะครับ
18 คู่โดยสามารถพยัคฆ์อรุณ
ครับ
ลูกศิษย์มาด้วยความศรัทธา
ครับ
มาด้วยความเคารพบูชาน้อมใจบูชา
ครับ
หลวงตาสินทรัพย์จรณธรรมโมหรือว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์
ครับ
พวกเรามาสละมาละ
พวกเราลงใจ
เรามาละเราเอาเราไม่ใช่ว่าเอากิเลสเข้านะ
จ้ะ
เราเอาออก
อืม
พวกเราไม่ใช่มาเอา
เราคือ
แต่เรากำลังเอาออก
จ้ะ
แต่ถ้าเกิดใครคิดอยากจะเอาวัดป่าบ่อน้ำอินทร์อยู่ไม่ได้
ครับ
ถ้าเกิดไม่ปฏิบัติไม่ภาวนาไม่พัฒนา
ครับ
อยู่ไม่ได้
ค่ะ
วันนี้ผมมีเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับ
ครับ
ซึ่งสมัยก่อนผมเคยฝากเขาอยู่สายสัญญา
ครับ
ความคิดของเขานั้นจะเป็นยังไงผมไม่รู้ แต่สำหรับไอ้สีเป็นคนแบบนี้
เป็นเพื่อนกันเลยเหรอ
สมัยก่อนผมเคยเรียกเขาพี่ แต่เดี๋ยวนี้มาคบกับผมใหม่เป็นเพื่อนกันแล้ว
นานยังนานยังที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยนานยัง
เมื่อตอนบ่ายนี่เอง
ตอนบ่ายนี่เหรอ
ก็เอ้ยมึงเป็นเพื่อนกูดีกว่าไอ้นุ้เอ้ยมันจะได้ซาบซึ้งดีไง
เขาคือใครเขาคือใคร
ก็แสนรักนั่นแหละ
แสนรักเมืองโคราชพี่โนมาพี่โนมา
คราวนี้เขาคือเขาพลาดเขาไปคบเพื่อนส้นตีนอะไรมาไม่รู้
มันผิดพลาดได้พี่สี
มานุมาไอ้น้องมาไม่ต้องอายเมียมึงไม่ต้องอายวันนี้ไม่ต้องอาย
อ๋อนี่เป็นเพื่อนกันแล้วเมื่อบ่ายนี้
เป็นพี่ก็สมัยก่อนอยู่สอนชัยไอ้เชี่ยดูกัญชาอยู่กูก็เฮ้ยนุไปอยู่สายันไหมกูก็พาไปอยู่สายัน
อ๋อชวนไปอยู่
จังหวะกูเล่นคาเฟ่กูก็อยู่กับเมียคนเก่ากู
ครับ
คราวนี้รถกูไปติดที่สะพานสาทรเพื่อนกู
เป็นไง
เห็นว่ากูใส่ชุดลิเกพึบพับพึบพับไปช่วยเข็นรถ
ก็มีน้ำใจ
ก็มีน้ำใจเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดอะไรมากมายเพื่อนเดี๋ยวกัญชาเดี๋ยวซื้อไว้ให้ในวัดเต็มเลย
ทำไมเพื่อนพี่หน้าสลดจังเนี่ย
ล้อเล่นล้อเล่นพี่นุ
พี่
ใหญ่ของเรา
พี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่ใหญ่
แสนรักเมืองโคราชจริงๆแล้วเป็น announcer ตั้งแต่วงสอนชัยไม่วิเชียน
ครับ
ออกจากสอนชัยมาอยู่สายสัญญา
ครับ
แล้วบางคนอาจจะไม่รู้จักก็มามีชื่อเสียงหม่ำออนสเตจนั่นแหละตอนนั้นก็เป็น announcer แล้วตอนช่วงนี้ก็หาแดกตามงานศพใครตายต้องมีเขาที่นั่น
อ๋อ
สง่าใช่ไหม
เป็นไง
เชิญพี่นุเลยเชิญพี่นุครับ
อ๋อเชิญพี่นุครับเดี๋ยวพี่นุจะเปิดตัววงเสียงอีสานเลย
ฮะ
ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ
เดี๋ยว
งานมุทิตาสักการะ
เดี๋ยวก่อน
อะไรกัน
ประกาศให้พวกผมไปก่อน
ประกาศ
พวกผมก่อน
และนี่คือศิษย์เอกของหลวงตาสินทรัพย์จรณธรรมโม
ทางโน้น
ยองลูกหยีมดรังสีมันพึ่งบึงสัมพันธ์แล้วก็ไอ้ใส่แว่นชื่ออะไรวะ
เอาแว่นไหนอะ พี่เอาแว่นไหนอะ
ไอ้สังดอกสะเดาครับ แล้วก็ไอ้หลุยนะฮะหลุย
เออ
เอาคุณหลุยครับน้องจอยครับผม
ทางนี้สองคนสองคน
แล้วก็คุณเชษฐ์แล้วก็
นี่เชษฐ์
พี่เชษฐ์พี่กระลอกครับจักรบุ๋มด้วยนะครับ
นี่
ใคร
จักรบุ๋มนี่
ใครเรียกผมจักรบุ๋ม
ไอ้นี่เป็นใครครับเนี่ย
จักรบุ๋ม
โอ้ยเฮียตลกไม่เยอะนี่น่ารำคาญว่ะ ที่หลังใช้สามตัวพอ
ขอเสียงตบมือตบมือไล่ตัวเฮี้ยหน่อยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่แหล่ครับ ขอบคุณมากครับ
โอเคใจดีนะ
เออ
อ่ะเชิญพี่นุครับ
เออเชิญลงไปครับเชิญเชิญเชิญเออโล่งใจแล้วกู
มีตังค์ก็อย่าอมเมียนะ
ไอ้พวกมารคอหอยมันเป็นมารเหลือเกินกูมารอตั้งแต่6 โมงเย็นมันไม่เรียกกูสักคำเดียว ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ
พี่ อย่าเพิ่งประกาศช่วยประกาศหน่อยว่าผมจะเอาไมค์ไปคืนใครครับ
อ๋อคืนทีมงานนู่นเข้ามาแล้วครับเชิญเชิญ
ขอบคุณครับ
ครับ หลวงตาให้มาวันนี้ต้องการอยากจะได้ยินคำพูดที่ว่าณแหล่งนี้ที่พักจิตณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ณแหล่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใดณแหล่งนี้สายทานใจไหลสู่เรา ขอบคุณท่านศิษยานุศิษย์ของหลวงตาสินทรัพย์จรณธรรมโม ขอบคุณบรรดานักมวยขอบคุณบรรดานักร้องบรรดาตลก มาด้วยความรักและศรัทธาหลวงตาเป็นที่ยิ่ง พระผู้ให้ตัวจริงของสังคมไทยในยุคปัจจุบันณช่วงต่อจากนี้ไป เราจะนำพาท่านผู้มีเกียรติ วันนี้ผมจะมาแสดงตัวเป็นพ่อใหญ่หลอดนะครับ บ้านพักเสียงอีสาน บ้านเลขที่ 555 บ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ขอจูงมืออันสูงเกียรติของทุกท่าน วันนี้ร่วมกับขนมปังโกนเบรดอิ่มคุ้มเต็มคำ ผงปรุงรสฟ้าไทยเติมความสุขทุกความอร่อย บริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ ปลาร้านัวคู่ครัวเสียงอีสาน ปลาร้านัวตัวแม่ ขอจูงมืออันสูงเกียรติของพระเดชพระคุณทุกท่าน พบและสัมผัสผลงานการแสดงด้านหน้าเวที ของทีมงานเสียงอีสานได้ณบัดนี้